แม่นยุติ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าโจรกลับใจนี่ สิบปีห้าเดือนครับ ออกมาใหม่ๆครับนี่ ไฟเขาก็เป็น <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับสิบปีห้าเดือนมันติดคุกเด้ <laughs> อยู่ในวงเวียน
ถึงเมียบังคับ
สิ่งเมียบังคับสิบปีห้าเดือนครับ อืม ธรรมดาแล้วเนาะคันเฮ็ดกินบ่เป็นบ่ได้แล้ว
ไอ้ด้วย เขาเป็นยังไง
เมียเมียคันนี้ครับ
ไม่อยากกิน
เมียคันนี้ถ้วยเขามีผู้ล่างรับสมัครเด้อคนโสดครับนี่
ปกติเขาเอาไว้ใส่
นี่เด้ ตายตายกูตายมันยังไงนี่
มันแม่นหน่อยๆ
มันขาดขาดมันขาดเขาเอิ้นว่าขาด ผู้บังคับบัญชาเนาะ
เอาดู
นี่ถ้วยเขาก็ทิมไม่ให้ล่างบัดพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงบัดบอกแล้วอย่าเก่ง บอกเราจะเก่ง นะ ไหนบอกเราจะเก่ง เนี่ย มันไล่มันไหนอยู่ไล่นะแต่ว่าจะเก่งกับเขา บอกแล้วอย่าเก่ง มันเก่งมันที่ประมาณนี้ล่ะเห็นเป็นไงบัด ตายบ่
ตายตาย
<laughs> มันจะเก่ง
สิบปีห้าเดือน
เป็นสวดบ่บัดนี่
สิบปีห้าเดือนก็
สิบปีห้าเดือนน่ะเขาไปไหนเขาไปบัดนี่เขา เห็นไงเขาว่าบัดเห็นแตะส่วนเขาว่า
ถึงเนี่ยบังคับอ่ะ
บอกแล้วจะว่าเขาย้ำรวมเขาอ่ะ อืม
บังคับแต่เขาสิ
ตามนั้นเข้าใจ
ได้
พี่น้องครับ พี่น้อง
เปล่าเนาะ
ไปแปลกพระรอครับ ตายบ่บัด ตายบ่เห็นบ่ตายบ่
จากเมียไปอยู่
เนี่ยบ่อยู่ตายบ่เพิ่นเห็นบ่ บอกแล้วอย่าเก่ง อย่าไปเก่งกับเขา ห้าปี จำจองอยู่ห้าปีสี่เดือน เห็นไหมบ่ นี่นะ
สวัสดีครับ
มือกว้างแล้วก็รู้เรื่อง ห้าปีสี่เดือนเขาหนีไป ตายบ่
คือว่าที่
อืมคือบ่บ่ กินขาวว่าเป็นนั่ง เอา อืม
คือพระเจ้า
ตัวไป มกมองมกมอง มาพี่น้องมา มกมองครับ ชอบอยู่ อันนี้ขอพอเต็มๆนะครับ ขอพอ มะนาวเพิ่นนี้ได้กิน สำหรับแปดสิบปี
เขาเอาไปต้มยำแล้วแก่เป็น
อืม
เอ็นแก้วให้
ต้มยำครับ
พี่น้องกินข้าวกัน ที่บ้านเขา
อืม
แล้ว
ต้มตีน
นกสมอง
นกสมองว่านกมองนกมอง มันจังบ่เขียนมาไหนเด้ อย่างมันใหม่ มุกหมอก อาหารสามัญเฮาพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก
ไปใจมาเห็ด เก็บมาเมื่อเช้า
เขาฮ้อน บ่เฮ็ดโง่
อย่างนี้ละงอกเล่น
ขาจากมันแซ่บเลย
ชุดที่สองของปีได้หนึ่งเนาะ
ชุดที่สอง
ละงอก
ชุดนี้สิออกหลายมือ เพราะว่ามันฮ้อนฮ้อนแล้วก็ตก มันได้พี่น้องเด้อเก็บเห็ดเด้อ จะได้บ่ได้บ่ฮู้ แต่ว่าผมเก็บเอาอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านโอ้โห เอ้ยมันมันเที่ยงอยู่บ้านบ้าน
มาเป็นกระตาเลย
เก็บเอาอยู่กระตาเนาะ ก็ ก็ก็ อาหารจานเลิศพี่น้องเอ้ย ปลาหมุนก็รอ มามาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลาย จวดอย่างเดียว ต้มขาคองัวนี่ ไปบีขมๆฮะ อะไร